กระดาษมัน
เปิดจังไดเนาะบัด
กระดาษมันนะกระดาษมัน
ไปครับช่องบ่าวมืดหลานลุงพลนะครับวันนี้ก็มา
เนี่ยจะถ่ายทอดวิชา
คำนวณเหล็ก
อาคมให้
โอ้กระดาษกระดาษ
เออได้ได้ได้ไม่มีปัญหานี่เขียนได้เพื่อนนี่
นี่ก็ไล่ตามนี้โค้งนี่เลยนี่
อ้าว เหล็กหนึ่งจุดห้า หกใช่ไหมห้องมันห้าเมตรเอ้ยหกเมตรได้หกเมตรได้เอาหกเมตรได้
ก็หกเมตรห้องมันหา
อ่าหกเมตรมันต้องเป็นเจ็ดได้
มันต้องเต็ม
เออหกเมตรต้องเป็นเจ็ด
ห้องมันหาเมตร
เป็น ไม่เหล็กพาดเรื่องเหล็กพาดเนี่ยเสาห้าเมตรอันนี้เอาเอาเหล็กเหล็กรัดคอก่อน
เสาละหาเมตร
เหล็กรัดคอใช้หนึ่งจุดแปด ก็เท่ากับเหล็กสาม สามคูณหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าก็คือ หน้ากว้างมัน หน้า ยาวคือเหล็กกล่องสามกล่องไม่ขีดอ่ะแล้วก็คูณด้วยความหนาสุดท้ายน่ะ คูณด้วยความหนาหนึ่งจุดแปด ใช้ความคิดใช้ความคิดใช้ความคิด เจ้าหัว
หนึ่งสองสาม
แล้วใช้ความคิดต้องต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเองเข้าใจบ่ใช้ความคิดใช้ความคิดใช้ความคิด
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดตัว
คะแนน
อืมโทรมาแล้วโทรมาแล้ว
คะแนนอยู่แน่มาแล้ว ครับผม ครับผมต้นนั้น ครับเจครับ ครับส่งที่หน้าลุงพลเลยครับข้างบ้านนอกดาวน์เลยนะเจ ครับเก็บมาเก็บตังค์อยู่เลยเจเด้อ โอเคครับ ขอบคุณครับ ใช้ความคิดใช้ความคิดอ่ะรัดคอตรงนี้รัดคอหนึ่งหนึ่งเส้น สองเส้นสามเส้น เข้าใจป่ะนั่นน่ะเบื้องตามโครงสร้างนะ
สี่ห้า
สามเส้นเป็นสี่เส้นห้าเส้นห้าเส้นตัวน่ะ
หกเจ็ด
นี่เล็กเล็กเรือเขามีอยู่เด้
สิบเมตร
เล็กเรือเขาต่ออันนี้คือนี่สิบสองเส้นเท่านี้กับยี่สิบมันนี่ นี่เหล็กเรือตัดนั่นอยู่เนี่ยมีอยู่เลยนี่ ใช้เกี่ยวถึงกดคุณค่าที่สุดแล้วก็ นี่ไงเนี่ยดูตามโครงสร้างหนึ่งเส้นเนี่ยรัดคอหนึ่ง สองสามสี่ห้า เหล็กตัวเนี้ยห้องนี้ให้จะเมนกี่เจ็ดบ่ เจ็ดได้เจ็ดต้องตัดต้องต่อหนึ่งได้
แปด
แม่นบ่
แปดบ่แม่นบ่ หกเมตรต่อสองเมตรเป็นแปดนะ
ตัวนั้นห้องเท่าไหร่ห้องสี่เมตรบ่
เสาเสาห้องมันเป็นห้าเมตร เจ้าว่าจะเอาเจ้าว่าเจ้าจะเอาเต็มเต็มเส้นบ่ต้องตัด
แล้ว
มันจะเป็นหกเมตร
เออแม่นหกหกเมตรอยู่ตัวนี้นะ เอาคือเขาต้องเห็นหกเมตรนะ
จากเจ้าแล้วเจ้า เจ้าวัดแค่เสาเนี่ยห้าเมตร ห้องมันน่ะ ห้องมันห้าเมตร
ห้องมันห้าเมตรแล้วยื่นออกไป
ทางอธิผา
ยื่นออกไปยี่สิบห้า เต็มเลยบ่
แม่
ถ้าถ้างั้นโครงสร้างตัวนี้กับแปรข้างบนจะซ้ำกันเลยที่ตัวนี้นะ มาวาง แม่นบ่
ถ้ายื่นออกก็ได้
ฮะ
ถ้ายื่นออกก็ยื่นแต่ตู้ตัวบน ตัวต่อดัง
อืม
ถ้าจะอยากได้ก็ต้องยื่นออกตอน ตัวต่อดัง
เอาซอยเพิ่นเนี่ยแทงจักบาทแทงจักบาทพอ
แท่งละสิบบาททุกแท่งครับผม
เอาเงินมาใส่ได้เนาะไปซื้อกินเนาะบัดนี้เนาะได้บ่เตอ เส้น แม่นบ่
ไหน
เป็นแปดเส้น ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยต่อ เหลืออยู่สองเมตรเหลือเล็กอยู่สองเมตรตัวเล็กมันหกเมตร เป็นแปดเส้น
ลงพลลงพล
ไปปะ
ผมนี่แหละ
โอ้ย
เจ้าหลินนั่งกันสองคนนี่
อ่ะ แปลว่า
เราลบวันนี้เขาถ่ายคลิปอยู่นะ
ใช้ใช้ความคิดใช้ความคิด แสดงว่า หนึ่งจุดแปด แปดเส้นเนาะ
ว่ากำลังจับแล้ว
แปดเส้น อ่ะแปดเส้นปุ๊บ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ต่อตัวนี้ ห้องมันเจ็ดห้องมันหกใส่เจ็ดเส้นเจ็ดเส้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต่อได้สองเมตรเอ้ย เออต่อสองเมตรเป็นแปด
คาง คางมันกับอันนี้เจ้าแล้วเจ้าแล้วเจ้าจะออกไปไหน
อันนั้นมันเหล็กซียูอันเหล็กแปะนั่นจะไปคิดใส่โครงสร้างตัวอื่นแหม แปะถ้าจะเสมอกันทั้งหน้าเลยบอกทั้งเทิงเลยบอก
นวดเลยเพิ่นไหม
ขนาดเท่าไหร่
แปลไหน
แปะเนี่ย
จันทันนะบ่
เออ เกินกันพันอีก
ต้อง
จันทัน
แล้วมากันพันอีกบัดนี้
จันทัน
จันทันมาอีกแล้ว
เจ้าเจ้าจะเอาขนาดเท่าไหร่
อันหนึ่งหนึ่งจุดห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเส้นเจ็ด เจ็ดแปดเก้าเก้าเส้นอยู่นี่มีสามแล้ว อยู่นี่มีสามแล้วเก้าเส้นนะหักไปหกเหลือหกหกเส้นใช้ความคิดครับใช้ความคิด
ไอตัว
เรากำลังคำนวณเหล็กอยู่
ใช่ใช้ความคิดครับ
ตัวจันทันนี่เจ้าต้องยื่นไปตามแปลวันนี้
ใช้หกเส้นนะ หก เจ็ดเส้นแล้ว นี่ใช้ความคิดครับใช้หนักเลย
ดิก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 ความคิด
มันมันต้องขายสมองครับขายสมอง
อ๋อกำลังไข่เลย
เจ้าจะยื่นออกหกเมตรซื่อๆนี่บ่
ใช่ ทั้งข่างเลยทั้งหน้า
ข้าง
อ้าว ก็จะให้มันยื่นออกไปก็มันก็ไม่ต้องตัดนะให้มันยื่นออกไปแล้วเขาก็ เอาว่างเล็กแปะใส่ดิถ้าเกิดเราจะทำให้เป็นแปดอ่ะ มันบ่ได้เด้แปดนะ
กำลังถ่ายทอดวิชา
ถ้าเบิ่งใส่โค้งสร้างไว้ไหมแปดบ่ได้เด้อนะ พอมันเข้ามาได้ฝั่งนี้แค่ ที่เขาวัดหาสิบเส้นนี่เลย
ยื่นออกห่างละเมตรก็ได้
เออ
ก็เป็นเจ็ด
ขางละเมตรบ่ได้ขางละเมตรบ่ได้ขางนี้ติดเฮียนแล้ว ขางนั้นน่ะยื่นไปกับย่าวโพดกับเบิ่งแน่นให้ขี้ลายเลยเบิ่งนั่นน่ะ
เอาฟังผมกระแวงอะเนาะ
ฮะ
ฟังผมกระแวงแล้ว
ทั้งใดแบ่ง
นี่ข้างหน้าพลิกเงื่อนใหญ่อะ ข้างนี้ให้มันเลยไปดิกันศาสตร์
เลยไปบ่
เนี่ย
ขางละเมตรก็ต้องเป็นแปด เฮ็ดแปดเลยบ่
แม่น
นายกับหลาน
ตัวตัวดังจะก็เฮ็ดยื่นออกไป
นายกับหลานมันปรึกษากัน
ตัวจันทันก็ออกไปหาแปรตัวหุ่นเลย
ตัวใดเนาะจันทานบอกเขาดูจันทานตัวใดวะ
จันทันนี่
คือ
อันนี้บ่จันทันน่ะ
อืม
คือ
ที่ยั่วน่ะบ่จันทันน่ะ
แม่น
คือสัญญานะ
อืม แล้วไม่คือตัวรัดข้อบ่นี่คือนะ
อืม
แม่น
เรียกรัดคอเขาเรียก ภาษาไทยเดี๋ยวใส่ความคิดใส่ความคิด
ก็คาน
ฮะ
ใส่ความคิดด้วย
ค้าน เขาเอิ้นค้าน
ค้านบ่
เออ
อืม เป็นจักเส้นละบัดนี้
ขึ้นค้านขึ้นคือแล้วก็แปร
อ่าแปดบ่ได้ได้บาดนี้ แต่ถ้าว่าเจ็ด ถ้าถ้าว่าแปดนะมันบ่ได้เลยได้บาดนี้
บ่ได้นะ
ยื่นไปข้างละ ต่อไปอีกข้างละเมตรมันต้องเป็นแปดไปได้บาดนี้
อืม
มันแปดเซนแล้ว
ปาดแปดจังไดวะมันก็ยื่นออกไปข้างละเมตรห้าสิบไปแล้วสินะ
เจ็ดเมตรเนาะ
พอห้องมันหาได้นั่นนะ
เจ็ดเมตรเลย
เออ มันต้องเป็นเจ็ดเมตร นั่นน่ะใส่กระโตเฮือนโตห้องครัวป้าแตนน่ะ มันก็ต้องเป็นเจ็ดเมตร
เจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรกับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้า ใส่เก้าเซนเพิ่มเป็นเก้าบวกหนึ่ง
เจ็ดเป็นแปดเจ็ดเมตรกับแปดเซน
อืม
เป็นเก้าแล้วนะต่อดิ
เออต่อเก้า
อืมนี่ตัวนี้มันแปดไปเนาะความยาวมันแปดแต่ความไอ้ไปทั้งข้างกว้างเจ็ด
บ้าต่อสิบ่เข้า กว้างเท่าไหร่บัดนี้ กว้างเจ็ด
อ่าเป็นแปดเป็นแปดเส้น
ได้เป็นเก้าเซนพู้นแล้ว
เออก็เป็นเก้าเลยได้บอกเป็นเก้า
เก้าสิบเซน
สิบเซนมันเกินโพดเสียดาย
เอ้า จะโอ้จะสิจับเส้นแถวนี้ต่อเอาบ่
อ๋อนี่ดิสองเมตรจีโกนั่งทับอยู่กับแม่นนะนั่งทับหำทับอยู่หันนะ
เออหำทับอยู่ เออหำทับอยู่
มันเหลืออยู่เลย ล้านเฮือนเท่ามันนั่นได้ไปเกียร์นี่
เพื่อนผมไปแล้วเพื่อนผมไปแล้ว
ว่าก็เจียวแล้วเนาะมันไหนต้องตั้งไว้บ่เป็นประโยชน์นะ
โอ้โห
ขี่รถเลาะแถวนี้ได้
ไปเฮือนลุงว่างอะได้
ของเฮาเบิดแหละ
ได้เก้าเส้น
ถ้าเอามา
แล้วก็ แบบนี้ สองคูณหนึ่งเล็กกล่องมาขีดกล่องสองนะเฮ็ดแปะ สองคูณหนึ่งคูณหนึ่งจุดห้า
อืมเดี๋ยวอยู่นี่เส้นหนึ่ง
แปดแปดเมตรแปดเมตรก็ใส่เก้าเนาะ แล้วยังเมตรเส้นหนึ่ง
อืม
ก็สั่งอีกแปด
มันแปดเมตรอยู่
เดี๋ยวจะเอากว้างหกเองบ่ เอากว้างเต็มบ่
กว้างเจ็ดเมตรเด้
เจ็ดเมตร
เจ็ดเมตร
ทางละเมตร
เจ็ดเมตรใส่เจ็ดเมตรใส่เจ็ดเมตร
กันศาสตร์ ยาวมันบ่แม่นแปดเด้
ยาวเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
ยาวมันเป็นสิบพู้นบ่
เออ ยาวสิบยาวสิบกว้าง
ยาวสิบก็เป็นสิบเอ็ด
ยาวสิบกว้างกว้าง
สิบเอ็ด กว้างหก
กว้างหก
นั่นไปดูหน้างาน
วัดเบิ่ง
เออ
บ่มั่นใจ
ยาวสิบกว้างหก ตา
โอ้ยเอาตลับหาเมตรมันก็บ่ได้แล้วก็บอสายม้วนไป สายม้วนเหลืองนั่นนี่ม้วนเหลืองนั่นไปไหนน่ะ
ผมจะเฮ็ดไอ้นี่นะครับผมเนาะ
ตลับม้วนเหลืองเราอยู่ไหนไม่รู้ หน้างานเลยเดี๋ยวเสาเขามาส่งแล้วเนี่ย รถกับบุยูสักคันบัดเนี่ยโอ้
ไม่ใช่สามเมตรหาดิบวะ
ฮะ
ได้ไหม
รถจะไปใส่
รถไปเอาเหล็กบุยูคันเลย
สามเมตร เอายาวเลยครับพี่
แปลเล็ก เล็กอีก
มันก็เล็กเหนียวมาก
อ๋อ
ดีทำไปมาง่ายเด้อเขาบอกเขาบอกเอาเอง
แล้วจะสีใส่มั่งเลย
รถกระบะเอาไปแล้วมันไม่เหลือคันรถไทยมันหน่อแล้วบุยู
สามเมตร
ลุงพ่อฟื้นเลย
พอฟื้นเมื่อบ้านเนี่ย
ก็มาบั่น
แปดเมตร
แปดเมตร
ใช่
ต้องยาวอีกหัวไทยบางละเมตร กับสิบเมตร
เนี่ย
เสาอ่ะแปดเมตร หัวไทยฟังละเมตร
เสาแปดเมตร
สิบเมตรสิบเมตรกับสิบเอ็ดเซน
สิบเมตร
ทางอีกสิบเซน เอ้ยพอได้
บ่ได้แล้ว
ต้องเพื่อต่ออีก
ต่ออีกต่ออีกเมตรหนึ่ง
ต้องเพื่อต่อ
เฮ้ยเศษมันมีเยอะแยะนี่นี่ดิตัดออก โอ้ยบุหันเมตร
ยังป้าที่บ้านเห็นอยู่ มองเงินป้าที่บ้านเลยเขาเซ็น
จ้ะ
จ้า
ไอ้อ้วน เดี๋ยว เป็นไม่ใช่เหรอ ไปทางไหน
สิบ ตั้งสิบเซนเลย สิบเซนเอาตัวนี้ตัดได้หกเซน
เนี่ย มันมีเศษหลายอยู่หุ่นอยู่ โดมมันก็มีเป็นกองอยู่
อันเดียวข้างเครื่องก็ได้เซนหนึ่ง
เส้นหนึ่งมันเท่าไหร่ครับ
หกเมตร
เส้น
ไม่ไม่เท่าไหร่กี่บาท
กล่องสองน่าจะอยู่ที่สามร้อยว่ะ
โอ้โห
ฮะกล้องสองอ่ะสามร้อยห้าสิบ
ประมาณนี้
แล้วตัวใหญ่นะครับ
ตัวใหญ่เส้นละหกร้อย
โอ้
แพงอยู่นะเส้น
ห้าร้อยห้าสิบ
มันเป็นเหล็กชุบอีก
ชุบกันไหน
มันเป็นกับว่าในถ้าเป็นเหล็กดำมันบ่แพงหรอก
เหล็กดำไม่แพงถูกลงมาอีกถ้าเหล็กดำมันเข้าสนิมไป
ครับ
มันต้องทาสีเคลือบ
ต้องทาสีเคลือบแล้วก็อายุการใช้งานมันก็จะน้อยกว่าตัวกาวาไนท์
น้อยกว่า
อืม
ประมาณไหน
อันนี้มันสนิมไม่ไม่สนิมกินยากไม่ใช่ไม่กินนะกินแต่กินยาก
กินยาก
กินยาก แต่ต้องเปียกน้ำอยู่ตลอดเวลา
เออถึงจะกิน
ครับ
กินไว เพราะว่าสารกัมมันไนต์ถ้าน้ำมันจุ่มที่น้ำจะเป็นน้ำเย็นความเย็นน่ะ
ครับ
มันก็จะซึมเข้าไปถึงเนื้อเหล็กมันก็จะพองจากข้างในออกมาข้างนอก
นี่เชื่อมง่ายอยู่จะไปเจอเหล็กแป๊บน้ำนะพี่โอ้โห
ว้าย
แทบจะร้องไห้
ควันกรุ๊บเลยนะ
พุ่งปูดไม่ติดเลย
แต่ใส่เหล็กแป๊บน้ำมันนะควันกรุ๊บ
ไม่ติดเลยไม่ติดเลยครับรอบสองก็ยังบ่ติดรอบสามถึงจะติด
ต้องเจีย
กาวในกาวในออกจนเบิดหมดละ
มองมองที่ที่เชื่อมกันอ่ะต้องเจีย
ผมใช้ลวดเป่าทิ่มก่อน
เจียเด้ เออ
เลือดลวดเป่าจู
เจียเขาริมก่อนนะ
จุดจุดเป่าทิ้ง
อันนี้มันการเนี่ยเราจี้อ่ะพี่โก
ครับ
ต้องละลายเหล็กให้แดงยิง
ครับ
ประมาณไหนเนี่ย เราจี้เหมือนติดไม่ติดนะ
อันนี้ชุบ อันนี้ชุบเออ
จี้แจ็คแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเราที่ว่ามันติดนะจริงไม่ติดนะเคาะหลุดเลยเลยเพราะการละลายมันไม่ละลาย
ครับ
จนจี้
นี่เหล็ก
อันนี้เล็กชุบชุบ
มันจะดัง
นี่
กับว่าไหน
มันดังฟูนั่นน่ะนั่นคือมันทะลุหากัน
นี่เป็นเหล็กชุบกาวไนบาง มันเหมือนคล้ายๆเหล็ก
นั่นน่ะมันละหลอมเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
เหล็กไอกับเหล็กอีถ้าเป็นท่อไฟอ่ะ นี่นี่มันจะเป็นคล้ายๆท่อท่อไฟท่อท่อไอท่ออี
ตัวนี้มันเล็กชุบกับว่าไหนเนี่ย
นี่น่าจะเป็นเกรดท่ออีมั้งเกรดนี่ ถ้าเป็นท่อไฟสายไฟ
เอาไปเท่าไหร่แล้วเอา
สร้างมาสิบเซนเนาะ จริงๆเราสิบเอ็ดเส้นแล้วเรามีอยู่ แต่เราจะเอารถอะไรไปใส่ที่นี่มาเนี่ย
เอาเราลงพันบนนี้กุญแจไปไหนเดี๋ยวให้เปิดได้เลย
จังว่าเปิดได้อยู่ป่ะ
ผู้ได้สตาร์ทอยู่มื้อ
เพื่อนสตาร์ทคีย์อยู่ในหมู่บ้านนี่
เออหมู่บ้านมีคนสตาร์ทขี่อยู่ดิ
ไป ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งเอารถเราไปดู
สตาร์ทคีย์อยู่ดี อีเดียคันหนึ่ง เอามันหัวเก่ง
มันใส่ไปได้มันพลาดไปได้
มันมันบ่พลาดมันพลาดบ่ได้
ไม่ไม่มันหัวเก่งเลยบอยรถผม
เอาเชื่อมเหล็กเอาไปว่างเลยเอา วัดเชื่อมเหล็กไปว่างเลยจะไปบรรทุกให้
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นแก๊งเดียวกัน
ใช้โครงเหล็กไงไม่ก็พูดถึงว่าเชื่อมเหล็กเนี่ยกาดไอ้ให้มันเลยหัวนิดนึง
เปิดได้ปะ กุญแจคาบอ
มี
โอ้ได้ได้ ในการในการเดี๋ยวโทรไปขออนุญาตเจ้าของรถเหมือนกัน สวัสดีครับเพื่อน แม่งมาเนี่ยฝากมาได้โทรกลับ
เอา ปิดเครื่องหนีจ้อยครับ
เขาปิดเครื่องหนีเลย
ปิดเครื่องหนีเลย
เออเขาปิดเครื่องหนีเลย
โอ้โห โอ้โห
นี่เด้ขออนุญาตในนี่ขออนุญาตในคลิปนี่
โอ้โหไม่ธรรมดา
บอกแล้วบอกแล้วบัดนี้ก็ที่เป็น
หลักฐานหลักฐาน โอ้ยนี่วางแล้ววางอีกครับ
อืม
เป็นไงครับ ผมโทรแล้วนะครับผมโทรแล้วนะครับนี่ตาพันนี่เห็นไหม
อันนี้
ผมโทรแล้วนะครับ
เฮา พวกเฮาโจรอันเป็นแบบโจรห้าร้อยเฮาก็จังซ้ำนี่
อืม
นี่ครับ ซี อี โอ ใหญ่
ซีโอซีโอจนหาเรา
ซีอี โอ โจรห้าร้อยเอาฮอตรถบัดนี้ <laughs> อีตาพันเลย
ขอยืมขอยืม
เอายืมมา ซี อี โอ โจรห้าร้อยเลยครับยูบี
ทุกเจ้าห้าร้อยบ่
แมนครับ
คอยมันจนแปดร้อยเก้าสิบผุน
ตัด โอ้แปดร้อยเก้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบมันเซรั่มบ่ผมว่า แสดงว่าจะรักเซรั่มมันบ่
อ่า
พวกข่อยรักซี่บาทอน <laughs> เลยห้าร้อย
ห้าร้อยเก้าสิบนี่
เออ
เดี๋ยวสั่งของกัน
จะเอาตัวนี้จุดอย่างวะ เอาลงเลยตัวนี้
เอ๊ะ
ครับผมบัดนี้ก็สิแยกย้ายกันไปเด้อเด้ไปจิโกะ
พากันไปไหน
เอา การพูละกับที่คุยไว้เมื่อวานละ
คุยใส่
เอา เครื่องจิโกไปเข้มแล้วก็ผมว่าสิไปเอาเงินใน
มันใส่ได้เหรอดี
ไม่ลุงถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนดีกว่าเพราะว่าเรามันมีเขาให้เปลี่ยนได้เราใช้สิทธิ์นั้นเลย
เราใช้สิทธิ์เปลี่ยนเอาใหม่เลย
เออ
ก็
เพราะมันเดี๋ยวมันต้องมีปัญหาอีกถ้ามันเนี่ย
ก็ ทีนี้เราไปแล้วเราเราอย่าบอกว่าลูกปืนมันเด้งออกมานะเราไม่ต้องบอกว่าเรา
ผมจะไป
ครับไม่เมื่อวานผม
เช็คแล้ว ให้เขาเช็คให้ดู
เมื่อวานผมดึงมันก็ยังหลุดอยู่เนาะดึงหลุดอยู่
บอกว่ามันล็อกไม่อยู่
เนาะ
เดี๋ยวก็อยู่เดี๋ยวก็ไม่อยู่ล็อก
ครับ
เปลี่ยนแบบเอาหัวแบบขันธรรมดานี่เลย
เออบอกเขาอย่างนั้น ปัญหาที่เราเจอคือ
ทีล็อกอยู่ทีก็ล็อกไม่อยู่
พอเราสลักพอเรา ดึงยื่นออกมาแล้วกดไอ้ตัวไอ้
ใส่ใส่งานหนักกันรถรถเนี่ย
ตัวนี้เข้าไปอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
ลูกลูกปืน
ตัวบล็อกตัวนี้พวกสกรูพวกบล็อกมันเข้าไปแล้วมันไม่ล็อก
ครับ
พอใช้กระแทกยิงหลังคาเมื่อวานเนี่ยจืดไปมันหลุดออกมาเองมันไม่ล็อกมันไม่ล็อกยึด
จะเปลี่ยนได้เปลี่ยนแบบหัวแบบนี้เลยพี่
อืมหัวหัวจับ
เออหัวจะหัวหัวแบบนี้หัวจับธรรมดา
หัวจับธรรมดา
มัน
เพราะว่า
ไม่น่าจะมีรุ่นนะ
ไปลองทำถามมาดูเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นตัวนี้ล็อกดีกว่า
ครับ
เพราะว่าเราจะใช้แบบดอกสว่านธรรมดาได้ด้วย
ใช่นี่
เราเวลาเราเจาะ
ครับ
เอาตัวอย่างไปดูก็ได้
ครับมีอยู่ดูดูดูเรื่อง
เอาโอเค
ก็สิไปเอาเงินมาให้เจ้าพร้อม
เอาอะไรบ้าง แล้วแบบอ่ะ
เอาแบบบ่
เพื่อน
จะได้เอาแบบมานำ
น้ำท่วมได้มั้ยนี่
เอาอยู่ที่ร้านมานอนบ่